เราเปลี่ยนท่าทางเนี่ยความรู้สึกเราดีขึ้นไหมครับ มั่นใจขึ้นนะฮะกล้าเลี้ยวขึ้น นะฮะเพราะนั้นเอง ที่ผมให้ขยับก้นเนี่ยก็คือให้ช่วยรถเลี้ยวใช่ไหมครับมันคือ balance ของรถนะฮะ พอเราขยับก้นเนี่ยเรารู้สึกว่า มันเลี้ยวแล้วมันแน่นขึ้นใช่ไหมครับมันจะไม่แบบนิ่มยวบอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับเปรียบเทียบกับที่เรานั่งตอนที่ไม่ขยับก้นเนี่ยรถมันจะอยู่อย่างเงี้ยตลอดเลย ใช่ไหมครับเพราะมันรับน้ำหนัก 100% ใช่ไหมครับโช้คด้วย standard เนี่ย มันไม่ได้แน่นเหมือนรถเหมือนโช้ค racing อยู่ใช่ไหมมันก็จะยวบยวบยวบอย่างนี้ตลอดใช่ไหมครับแต่เรา ช่วยลด balance รถมาเนี่ย น้ำหนักเนี่ย มันจะถ่ายเทละ มันจะไม่รับ 100% ละเพราะนั้นอาการตรงนั้นหายไปใช่ไหมครับสังเกตไหมครับอาการมันหายไปแล้วก็ความมั่นใจเรา มากขึ้นใช่ไหมครับเราขี่สนุกขึ้น นะฮะแล้วอาการนั้นมันหายไปทำให้เราไม่ต้องคุมรถ เราสามารถ control รถให้อยู่ในลายได้ใช่ไหมครับเวลารถยวบยวบเนี่ย แน่นอนแล้วครับความมั่นใจหายแล้วหายปุ๊บเราก็ต้องตั้งรถเพราะเรากลัวมันจะสไลด์ไปถูกต้องไหมครับบางคันที่เตี้ยก็ติดพอติดเราก็ตั้งรถตั้งรถเราก็เลยลาย เราก็ไม่สามารถที่จะ control line ได้และไม่สามารถที่จะ control รถให้เข้าลายได้ใช่ไหมครับถ้าเรา balance ตัวช่วยปุ๊บ เราสามารถ control รถได้ control line ได้ จำไว้เลยว่าเรายังไม่ต้องเข้าเร็วแต่เราเข้าให้แม่น เข้าให้แม่นจุดยกให้แม่น และเร่งให้ได้แค่นั้นพอครับไม่จำเป็นต้องเข้าไปเร็วสำหรับรถพวกนี้นะฮะ เรา control line ให้ได้ control รถให้ได้ แค่นั้นพอครับ แต่ทุกคนเลย ดีขึ้นนะครับผมว่าดีขึ้น แบบ คือมั่นใจขึ้นนะฮะดูว่ามั่นใจขึ้นแล้วก็กล้าขี่มากขึ้นกล้าใช้คันเร่งได้เร็วกว่าเก่า ก็จะมีแต่เรื่องสายตาครับ นะฮะเรื่องสายตานี่สำคัญ การขี่รถในสนามแข่งเนี่ย ตัว control ความเร็วหรือ control ตัวเราทุกอย่างสั่งงานทุกอย่างก็คือสายตา ใช่ไหมครับ ถ้าเรามองไปข้างนอกเนี่ย เวลาเราเร่งเนี่ยรถมันก็จะไปตามสายตาเราไม่ได้หักเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหมือนตอนที่เราขี่ข้างนอกใช่ไหมครับมันจะใช้แรงโน้มถ่วงใช้แรง balance ใช่ไหมครับเพราะนั้น เรามองไปทางไหนรถมันจะไปทางนั้นสังเกตดูได้เลยถ้าเรามองออกข้างนอกพอเราเร่งปุ๊บเนี่ยรถมันก็ไปข้างนอก ใช่ไหมครับเพราะนั้นเวลาเลี้ยวเนี่ยสายตาเนี่ยเราเปลี่ยนสายตาให้ไว มองจุดที่เราจะเลี้ยวปุ๊บมองไปที่อื่นเลยห้ามมองข้างนอกเด็ดขาดนะฮะ หลายคนบางทีเผลอ
เผลอ
ใช่ไหมครับบางทีได้บางทีเผลอ
เพลิน
ยางสวยเว้ย
ใช่ไหมครับ
แวะหายาง
<laughs> บางทีเราทำได้โอ้ดีเลยรอบนั้นรู้สึกเอ้ยมันมั่นใจมันเร่งได้เลยแต่บางทีเราเผลออ้าวเฮ้ยทำไมรอบนี้เลยเราหลุดใช่ไหมครับเพราะนั้นสายตาเป็นตัว control ใช่ไหมครับ control ทุกอย่างพอสายตาเรามองไปทางอื่นปุ๊บเนี่ย เราก็กล้าเร่ง ใช่ไหมครับกล้าใช้คันเร่ง ถ้าสายตาเรามองไปข้างนอกปุ๊บเราไม่กล้าเร่งละเราจะเบรกอย่างเดียวเลยพอเตะเบรกหน้าปุ๊บรถมันตั้งเลยเราจะวิ่งออกนอกเดียวเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสายตาครับสำคัญเลยการขี่รถในสนามนะครับสายตาสำคัญมันจะ control เราทุกอย่าง control แม้กระทั่งสภาพจิตใจเราเองใช่ไหมครับคนจะหลุดไม่กล้าอยู่แล้วไม่กล้าใช้กันเล่นคันเร่งอยู่แล้วใช่ไหมครับ ฮะค่อยๆปรับแต่ดีขึ้นดีขึ้นทุกคนนะฮะพยายามเรียกความมั่นใจแล้วก็ พยายามเอาลายให้ได้เอาท่าให้ได้จำไว้เข้าไม่ต้องเร็วครับ นะฮะพยายามเข้าไม่ต้องเร็วแต่ control line ให้ได้ control รถให้ได้แล้วเราจะขี่สนุกกับมัน นะฮะเราไม่ได้มาขี่อาชีพ นะครับเรามาขี่เพื่อ เอาลายได้เอาลายให้ได้เอาท่าทางเอาจังหวะอะไรทุกอย่างให้มันได้ใช่ไหมครับเพราะนั้นเองเราก็ต้องทำตรงนี้ให้ได้ มันไม่ยากครับแต่ถ้าเกิดเข้าไปเร็วๆเลยเนี่ย เราทำอะไรไม่ถูก ใช่ไหมครับถ้าเราไม่มีพื้นฐานเบื้องต้นพวกนี้ เราไม่สามารถที่จะทำอะไรถูกเลย หนึ่งเบรกอย่างเดียวเลย เบรกปุ๊บถ้าในขณะที่เรานอนรถอยู่เบรกเนี่ยมันก็จะล้มถูกไหมครับ นะฮะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนความคิดใหม่เราเข้า control line ให้ได้ นะฮะ control รถให้ได้ สายตาเปลี่ยนให้ไวแค่นั้นเองครับ เรามาขี่เพื่อเอาเทคนิค เราไม่ได้มาแข่ง นะฮะเก็บตรงนี้ให้เยอะๆ ตรงนี้มันก็คือรายละเอียดมันใช้ได้หมดทั้งข้างนอกและข้างในถ้าเราทำตรงนี้ได้ความมั่นใจเราเกิดเราขี่สนุกแน่นอนครับ นะฮะพยายามปรับ นะครับถ้ามีอะไรก็ถามเลย นะฮะถามดีกว่าถ้าเราคิดเองเนี่ยมันคิดไม่ออกครับเราขี่ไปด้วยคิดเครียดไปด้วยอย่างเงี้ยพยายามขี่ให้มันสนุกสนุกก็ไม่เข้าใจก็ถามอย่างเงี้ยง่ายกว่านะครับครับผมขอบคุณมากครับ
โอ้